สวัสดีค่ะ Broadcast ข้อความบน ไลน์ โอ เอ ง่ายนิดเดียวนะคะ หลังจากที่ทุกคนก็คือไปที่ App Store หรือ Play Store แล้ว แล้วก็โหลดนะคะในส่วนของแอปพลิเคชัน ไลน์ Official Account หรือว่า ไลน์ โอ เอ มาแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำการเขาเรียกว่าสมัครนะคะ แล้วก็เปิดร้านค้าออนไลน์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นในขั้นตอนของการที่นะคะ เราจะส่งข้อความหรือการสื่อสารหรือการทำคอนเทนต์เพื่อที่จะให้ลูกค้าหรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในไลน์ของเราอะนะคะ ได้รับข่าวสารข้อมูลโปรโมชั่นสินค้าบริการหรือเรื่องที่เราอยากจะบอกเขานะคะ ซึ่งพลังของการใช้ ไลน์ โอ เอ น่ะต่างจาก ไลน์ ทั่วไปตรงที่ว่าเรา broadcast หรือส่งข้อความหนึ่งครั้งนะคะ ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเราที่อยู่ในนั้นจะได้รับข้อมูลพร้อมกันเลยนะจะต่างจากไลน์ทั่วไป ถ้าไลน์ทั่วไปเราอยากสื่อสารกับเพื่อนร้อยคน เราต้อง forward หนึ่งร้อย ครั้ง โอเคไหมคะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มที่เข้ามาที่นะคะแอปพลิเคชัน ไลน์ Official Account นะคะ เราก็จิ้มเข้ามา พอจิ้มเข้ามาเสร็จปุ๊บ อันนี้เราจะเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นหลังร้านเนาะนะคะ หลังร้านที่เป็นหลังร้าน ไลน์ โอ เอ เลยนะคะ วิธีการก็คือนะคะเราเห็นไหมคะคำว่า broadcast ข้อความนะคะ ถ้า broadcast ข้อความนะคะ เราก็เป็นการโพสต์ข้อความนั่นแหละนะคะ เราก็จิ้มไปที่ broadcast ข้อความ แล้วกดคำว่าเพิ่มนะคะ อันนี้คือกรณีโพสต์ในมือถือ เราจะเห็นลักษณะนะคะ ของคอนเทนต์หรือว่าสื่อที่เราจะ broadcast ออกไปตั้งแต่คำว่าข้อความนะ ข้อความนี้ก็คือการพิมพ์นะคะ เป็นข้อความเขียนนะ เป็นการพิมพ์นะคะ แปะลิงก์ได้นะคะ สติกเกอร์นะ ก็เป็นสติกเกอร์ อ่ะ จิ้มดู สติกเกอร์ ก็จะมีลักษณะประมาณอย่างนี้นะคะ อันนี้คือแบบสติกเกอร์นะ นะคะ อ่ะ มาดูในแบบของข้อความ ข้อความก็อย่างที่บอกค่ะ เห็นไหมคะ เอาสติกเกอร์ออกไปก่อนจะได้ไม่งง ก็คือการเขียน เขียนได้ไม่เกิน ห้าร้อย คำนะคะ แล้วมีแบบไหนอีกบ้างนะคะ ไปดูแบบรูปนะคะ แบบรูปภาพนะคะแบบรูปภาพก็คือเราก็ตามที่ไลน์บอกเลยค่ะ อัปโหลดรูปขึ้นมา อัปโหลดรูปขึ้นมานะคะ อ่า อันนี้คือแบบรูปนะคะ มีแบบไหนอีกนะคะ ไปดูนะคะ แบบคูปองนะคะ ซึ่งแบบคูปองก็เช่นกันค่ะ เราต้องอัพเลือกคูปองที่เราสร้างเอาไว้ ซึ่งการสร้างคูปองต้องไปสร้างในคอมพิวเตอร์นะ เดี๋ยวค่อยดูคลิปต่อไปนะคะ พอเราสร้างไว้แล้วเราก็สามารถอัพได้นะคะอ่า ต่อมามีแบบไหนอีกไปดูแบบ rich message rich message ก็เช่นกันนะคะ การ broadcast ข้อความแบบ rich message นะคะ เราจะต้องสร้าง rich message เนี่ยค่ะ ในคอมพิวเตอร์ก่อน แล้วสร้างเป็นเมนูเอาไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็มีหน้าที่คือเลือกเอา list ที่เราเซตเอาไว้แล้วนะคะ list ที่เราเซตเอาไว้แล้วขึ้นมาโพสต์นะคะ อ่า ไป ไปดูกันก่อนนะว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ Rich Video Message ล่ะคะ เป็นแบบไหน เช่นกันค่ะ กรณีที่เราจะ broadcast Rich Video Message ก็คือการเป็นวิดีโอจอใหญ่ๆ เต็มหน้าจอมือถือนะคะ เราก็ต้องสร้างในคอมพิวเตอร์ไว้เช่นกันนะอันนี้ก็คือที่สร้างเอาไว้นะนะคะ เราก็แค่มาเลือก ถ้าเราไม่สร้างจะจะจะทำไม่ได้เลยนะคะ ในมือถือเนาะต้องไปทำในคอมก่อนนะคะณตอนนี้นะ อนาคตไลน์อาจจะพัฒนาต่อว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะอ่ามีอะไรอีกบ้างคะ ไปดูต่อเลยนะคะ ในส่วนของวิดีโอ กรณีวิดีโอเนี่ยค่ะ จะต่างกันกับ Rich Message Video ตรงที่ว่าอ่า Rich Video Message ตรงที่ว่า การอัพวิดีโอนี้สามารถอัพคลิปที่มีอยู่ในเครื่องเราได้เลยอะค่ะ แต่คลิปก็จะเป็นคลิปเล็กๆเนาะนะคะ ไม่เต็มหน้าจอนะคะ แต่ก็สามารถอัพขึ้นไปได้ ความยาวไม่เกิน ห้า นาที โอเคไหมคะ นะ แล้วเราก็ broadcast ไปได้เลย อะไรอีกคะ ข้อความเสียงนะ ข้อความเสียง เนี่ยค่ะ ไม่มีรายการอันนี้ก็ต้องทำไว้ก่อนนะนะคะ ต้องทำไว้ก่อน โอเคนะหรือเป็นแบบไหนอีก มีอะไรอีกคะ ไปดูนะคะ มีอะไรอีก มีแบบสอบถามนะคะ แบบสอบถามก็เช่นกันต้องสร้างนะคะ หรือแม้กระทั่ง card message card message นี้ก็ต้องไปสร้างไว้ในตอนที่เราสร้างต้องสร้างในคอมพิวเตอร์นะคะ เข้าหลังบ้านของ ไลน์ แล้วก็สร้างคอมพิวเตอร์ไว้นะคะ ซึ่งแต่ละการ์ดคำว่า card message ก็คือภาพชุดนะคะ อย่างคู่หูดูโอผิวใสหน้าสวย Boost and จี เอส Spa เนี่ยค่ะ จินสร้างภาพ card message นี้เอาไว้เป็นรูปชุดมีอยู่ ห้า รูปเห็นไหมคะ ห้า ข้อความ หรือแม้กระทั่ง Instagram นะคะ โปรดีๆ มีอยู่ แปด รูปอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นภาพชุด อันนี้เราต้องทำในคอมพิวเตอร์นะคะ อ่า โอเค ฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูวิธีการ broadcast เนาะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มการ broadcast กันเลยนะคะ เราก็เลือกขึ้นมาเราจะ broadcast อะไรนะวันนี้เดี๋ยว broadcast ในส่วนของข้อความไปด้วยนะคะ ก็ อ่า โอเค นะคะ เราจะ broadcast หัวข้ออะไรเราก็เขียนลงไปเลยนะคะ อ่า ทักทายก็ได้แล้วกันเนาะ อ่า สมมตินะคะอ่า โอเค เราก็เขียนข้อความไปนะ ไม่เกิน ห้าร้อย คำนะคะ โอเคนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ อย่าลืม ดูแลสุขภาพ ด้วยนะคะ อ่า โอเค อ่า สมมติ เรียบร้อยละ ทั้งหมด เก้าสิบเก้า คำนะคะ โอเค อ่ะ อันนี้ข้อความเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นก้อนหนึ่ง เขาเรียกว่าหนึ่งบอลลูนนะคะ ก้อนหนึ่ง ต่อไปค่ะ เราจะเพิ่ม อ่ะ เพิ่มรูปไหม หรือเพิ่มอะไรนะคะ จินจะดูในส่วนของ เอ่อ เป็น rich message แล้วกันนะคะ rich message ก็คือจะเป็นภาพใหญ่ๆค่ะ เป็นภาพใหญ่ๆ ดูซิมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพบ้างนะคะ อ่า มีไหม มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เอาเป็น จี สาม แล้วกันนะคะ อ่า อย่างเงี้ยนะคะ โอเค สามารถเพิ่มได้อีกหนึ่งบอลลูนนะคะ หมายว่าการ message เอ่อ การ broadcast หนึ่งครั้งค่ะ หนึ่งรอบทำได้สามบอลลูนนะคะ สามบอลลูนเนาะ สามบอลลูนที่พูดถึงก็คือ ก็คือเนี่ยค่ะ บอลลูนที่หนึ่ง ข้อความ บอลลูนที่สองก็คือ เอ่อ rich message นะคะ ใหญ่ๆ แล้วก็จินจะเพิ่มอีกเป็น card message นะคะ อันนี้ได้สาม นี่คือหนึ่งครั้งได้หนึ่งครั้ง หรือไม่สามก็ได้นะคะ อย่างจินรอบนี้เอาแค่สองนะคะ รอบสองให้แบบนี้นะคะ จะดูตัวอย่างก่อนก็ได้ว่ามันออกไปจะหน้าตาแบบไหน จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ โอเคไหม ถ้าหน้าตาแบบนี้ข้อความถูกอะไรเรียบร้อยนะคะ เราก็กลับออกไปได้เลยค่ะ ก็คือกดคำว่าต่อไป พอกดคำว่าต่อไปเนี่ยนะคะ เราจะทำอะไรได้อีกนะคะ เราจะตั้งโพสต์ไว้ล่วงหน้า ตรงตั้งเวลา broadcast เราก็กดตรงนี้แล้วเราก็เลือกเลยค่ะว่าจะให้ broadcast เป็น เป็น เป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ เดือนไหนเวลาอะไรนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะง่ายมากๆ เป็นการใช้เครื่องมือโซเชียลหรือว่าแพลตฟอร์มพวกนี้ค่ะในการผ่อนแรงเราเนาะ หนึ่งอาทิตย์ทำไว้สักหนึ่งครั้ง หรือเดือนละครั้งก็ได้ ถ้าเราเป็นคนที่วางคอนเทนต์เอาไว้ยาวๆนะคะ ก็ตั้งเอาไว้เลยวันนี้ทุกวันเลยต้องโพสต์เวลานี้ข้อความ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ คือตั้งไว้ได้เลยนะคะ โอเค แต่กรณีนี้นะคะ ถ้าเราไม่ตั้งเราจะโพสต์ทันที อันนี้จะทำให้โพสต์ทันทีให้เห็นนะ ถ้าเราตั้งนะคะ พอเราตั้งเวลาเลยเสร็จปุ๊บเราก็ทำตามเลยก็คือกำหนดเวลานะคะเนาะ แต่วันนี้นะคะไม่ ไม่ตั้งเวลา พอไม่ตั้งเวลาเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เลื่อนลงมาค่ะนะคะ ให้เพื่อนทั้งหมดนะคะ ส่งกดคำว่าส่งเลยนะคะ ส่งเลยนะ ก็กดคำว่าส่งนะคะ broadcast ข้อความนะนะจะส่งไปที่เพื่อนของคุณทันที โอเคไหม ถ้าโอเคเราก็กดส่งเลย เนี่ยค่ะ ส่งไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ ส่งไปแล้วนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ แค่นี้ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ง่ายมากๆนะคะ งั้นวันนี้นะคะ การ broadcast มีเท่านี้ค่ะนะคะ ถ้าเราจะ broadcast ใหม่เราก็ไปสร้างใหม่นะคะ แล้วก็ตั้งเวลาโพสต์ไว้ได้เลยนะคะ อ่า ตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้าไว้ได้เลยนะคะ อ่า ยกตัวอย่างทำต่อให้ดูเลยว่าพรุ่งนี้นะคะ จะโพสต์ในส่วนของนะคะ ของพรุ่งนี้ไปเลยนะคะ เอาเป็น rich message เกี่ยวกับนี่ดีกว่าเนาะ อ่า โอเค เอาเรื่องนี้แล้วกันนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ดูตัวอย่างก่อน เขาจะขึ้นโชว์แบบนี้ค่ะนะคะ อ่า โอเค ทำต่อไป ตั้งเวลาปุ๊บนะ อันนี้ตั้งเวลานะคะ ตั้งให้ดูเลย พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ จะให้โพสต์ไปตอน แปดโมงแล้วกันเนาะ เจ็ดโมง เอา แปดโมงแล้วกันนะคะ เจ็ดโมงจะเช้าไป แล้วแต่เนาะนะคะ แต่ควรจะเป็นเวลาไหนเวลานั้นนะ เอา เจ็ดโมงดีกว่าเนาะนะคะ เผื่อดูก่อนไปทำงานนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็กดตั้งค่า พอกดตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะคะ ตรงนี้คือเราตั้งเวลาเอาไว้นะคะ เราก็กดส่งอีกเหมือนเดิม พอกดส่งปุ๊บนะคะ คำถามของ ไลน์ จะถามว่า broadcast จะถูกส่งไปยังเพื่อนทั้งหมด เมื่อถึงเวลาที่กำหนดคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สี่ สองสอง ตอน เจ็ดโมงต้องการดำเนินการต่อตรงนี้ไหมนะคะ ใช่นะเรากดส่งไว้ เขาจะขึ้น list ค้างไว้แบบนี้ค่ะ พรุ่งนี้เช้า เจ็ดโมงนะคะ ก็จะทำการส่ง โอเคไหมคะ เห็นไหมคะ การ broadcast เวลามีไลน์มาแล้วนะคะ เราก็คือทำแบบนี้เลย ส่วนวิธีการทำ list นะคะทำ list เมนูทำ card message ทำ list วิดีโออะไรพวกนี้ที่จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็สนใจนะคะ ทักมานะ เดี๋ยวจินส่งให้ จินทำคลิปเอาไว้ให้ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ